ม่วงต้นนี้ ชื่อมะม่วงฟ้าลั่น เป็นมะม่วงทานดิบ นะครับ เวลา เวลาเขาออกผลมา แล้วเราปอกนะครับเราเฉาะเขาจะแตกดังเปาะเปาะนะครับรสอร่อยมาก ทีนี้เมื่อปีที่แล้ว นะครับประมาณประมาณเดือนนี้ครับ ผมรดน้ำ แล้วผมลากสายยางมาทำให้เขาหัก ตรงที่มือผมชี้เนี่ยครับ คือแผลที่ ที่เขาหักเมื่อปีที่แล้ว และเดี๋ยวผมจะหาคลิป ของปีที่แล้วให้ ให้ดูนะครับ มะม่วงต้นนี้คือมะม่วงฟ้าลั่น นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ค่อยรู้จัก ฟ้าลั่นคือคือมะม่วงที่พอเป็นเป็นลูกนะครับ แล้วพอ พอเขาแก่ขึ้นสักนิดนึงเขาจะแตกเอง เขาเปลือกเขาจะแตก แล้วเวลา เวลาก่อนที่จะแตกเราเอามา เอามาปอกนะครับ เนื้อเขาจะจะกรอบดังเปาะเปาะเลยนะครับเมื่อเมื่อสามวันที่แล้ว ผม ดึงสายยาง เพื่อจะไปรดน้ำ รดน้ำต้นพวกนี้นะครับ รดน้ำต้นพวกนี้ ปรากฏว่า สายยางมาพาด มาพาดต้นมะม่วงฟ้าลั่น แล้วก็ ต้นเขาขาดตรงนี้ครับ ขาดตรงที่ ที่ที่ผมเอา เอาผ้าพลาสติกพันไว้ขาดไปเลยนะครับ ขาดออกจากกันเลย เสร็จแล้วผมก็เลยลองว่า เอาเข้ามาต่อ แล้วผ้าพลาสติกพันไว้ นะครับพันตรงแผล ตอนนี้สามวันแล้วนะครับ สามวันแล้ว ไอ้ กิ่งข้างบนยังไม่แห้ง กิ่งข้างบนยังไม่แห้ง เสร็จแล้วผม ผมเคยให้ข้อสังเกตอยู่อย่างว่า ต้นไม้เขาไม่อยากตายนะครับต้นไม้เขาไม่อยากตาย ตอนนี้ผมเอาแผลเข้ามาติดกัน ผมก็เอาแผลมาติดกันแล้วก็พันไว้ อาจจะนะครับอาจจะน้ำยางของเขา อาจจะส่งขึ้นไปเลี้ยง ขึ้นไปเลี้ยงกิ่งข้างบนนะครับต้นข้างบน ซึ่งซึ่งสามวันแล้วถ้า ถ้าไม่มีน้ำขึ้นมาเลี้ยงข้างบนนะครับข้างบนน่าจะเหี่ยวแล้วครับ น่าจะเหี่ยวละ ตรงนี้ครับคือแผลที่ ที่เขาขาด ตอนนี้เขาประสานกันแล้วครับ ประสานกันละ ยัง ก็ ต้นมะม่วงก็ เจริญตอบเติบโตได้ดีครับ เจริญเติบโตได้ดี ยืนยันคำพูดเดิมอีกครั้งนะครับ ว่า มะม่วงเขาไม่อยากตายหรอก ถ้าเรา รู้จักดูแลเขา นะครับเขาก็ฟื้นกลับคืนมาอีก ในคลิป ของปีที่แล้วผมพูดถึงว่า ต้นไม้เขาไม่อยากตายหรอก นะครับต้นนี้ไม่ได้แค่หักเฉยๆนะครับขาดไปเลย แล้วต่อติดหนึ่งปีผ่านไป นะครับแผลแทบจะมองไม่เห็น แล้ว ต้นเขาโตขึ้นมาเท่านี้ครับ